ควรจะเป็นแบบไหนกันดีนะ เอาแบบนี้ก่อนละกัน <laughs> โถส้วมตำรวจ เฮ้ย ชักโครกผู้ชาย Skibidi Toilet ตัวทดสอบอาวุธนี้ฟาดไป โบะโบะอืม เต้นคู่ <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Toilet Monster Makeover ให้กำเนิดเจ้า Skibidi Toilet และเจ้า Camera Man ตามใจชอบ คล้ายๆกับอีกเกมที่เราเคยเล่น แต่รู้สึกว่านอกจากจะออกแบบมาแล้ว เรายังสามารถนำเจ้าพวกนี้มาทดสอบความแข็งแกร่ง ทดสอบอาวุธกันได้ด้วย แม่น่าสะใจจริงๆเลยนะ เราจะออกแบบแบบเป็นคู่ หรือว่าจะออกแบบตัวเดียว มีแบบว่าโหมดสำหรับการทุบตีกันด้วยนะ ออกแบบตัวเดียวไปก่อน มีหลายตัวละคร เดี๋ยวเราจะออกแบบเจ้า Skibidi ก่อนละกันนะ นี่ หน้าตาที่ basic จากนั้นดวงตาก็ควรจะเป็นแบบไหนกันดีนะ แบบนี้หรือแบบนี้ เราจะเอาเจ้า Skibidi ที่แม่เป็นดวงตาแบบธรรมดาธรรมดาก่อน เอาแบบนี้ก่อนละกัน <laughs> แล้วก็อุ้ย excellent ยิ้มแบบนี้ดีไหมเอ่ย หรือว่าอู้ดัดฟันตลกดีนะ เราสามารถขยายได้ไหม ไม่น่าจะได้ เอาแบบนี้ก่อนละกันอุ้ยปากเหวอ ต่อไปก็สิ่งตกแต่งไม่ต้องมีก็ได้นะอือต่อไปก็โอ้มีแบบโถส้วมเก่าๆเฮ้ยโถส้วมมีน้ำด้านบน โถส้วมธรรมดา โถส้วมตำรวจเฮ้ยเฮ้ยชักโครกผู้ชาย นี่โถส้วมธรรมดาก่อนละกัน ออกมา ว้าว complete อุ้ยดูมันโยกหัวเต้น ขอกระทืบหน่อยนะเพื่อน มานะจ้า Skibidi Toilet ตัวทดสอบอาวุธ นี่ไม้กระบองของเรา เฮ้ยกระทุ้งหัวหน่อยโปะอืมนี่ฟาดไปโบะโบะบาดเจ็บบาดเจ็บอือหือว้ายร้องโหยหวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมเริ่มยับหน้าเริ่มยับชักโครกนี้มันแข็งจริงๆอืมอืมอืมนี่แน่นี่แน่โอ้โหหน้าแหกมาจับมันแล้วก็หัวโขกได้ครับผมเออ <laughs> อืมเอาหัวมันโขกไปปล่อยฉันไป เออ จะตายอือ เค โอ ครับผมต่อไปนี่เดี๋ยวเราจะทำการออกแบบเป็นคู่ละกันนะอู้ด้านซ้ายนะครับผมเราจะเอาเป็นเจ้า Cameraman ละกันนะนี่หัวนี้แล้วก็เจ้านี่จะเป็น Skibidi Toilet อืมดูโฆษณาหน่อยละกัน นี่เจ้าหัวนี้เราจะสร้างให้เป็นแบบว่าระดับหัวหน้ากันเลยนะอุ้ย Cameraman มีดวงตากันด้วยเหรอดวงตาที่โคตรดุแบบนี้ดีไหมเอาละแบบนี้ละกันต่อไปก็เจ้านี่ดวงตาแบบไหนดีเอ่ยอุ้ยแบบนี้นี่ไม่น่าจะ work ต้องเอาโหดๆนิดหนึ่งนี่โอ้โหไม่เอาดีกว่า มีคิ้วแถมมาด้วยนี่ดวงตาอันนี้ละกันโอ้โห ต่อไปก็เป็นปากนะครับผม Cameraman ไม่น่าจะมีปาก อืม ปากแบบนี้ดีไม่เอ่ยเฮ้ย หรือว่าเป็นแบบนี้ โอ้โห สามลิ้น Cameraman ตกแต่งด้วยหมวกนี้ละกันนะ อืม แล้วก็เจ้า Skibidi ขอเอามีดปักหัว อ่า โคตรโหดเลยเพื่อน เอาละ Cameraman อืม แต่งตัวยังไงกันดี โอ้โห เป็นผู้หญิงก็น่าจะดี Skibidi Toilet ตัวนี้ อืม โถส้วมตัวไหนดีเอ่ย โถส้วมปีศาจหน่อยสิ โอ้โห โคตรเท่ครับผม เอาละอืม เต้นคู่ <laughs> เฮ้ย เท่ที่สุดแม่ เดี๋ยวเราขอทำการฟาดกันหน่อยนะ โอ้ย คราวนี้ ขอแบบว่าอัดหืม Cameraman ผู้หญิง เฮ้ย โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้ย กระแทกครับผม โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ขอปืนหน่อยสิ เอาปืนมาหน่อย เฮ้ย ยิงเข้าไป โอ้ย Cameraman ตัวพรุน โอ้ย กระสุนตกใส่ตัว ยิงไป ปุ้ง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 เฮือตายซะเถอะ มี hot video นี่คืออะไรกันบ้าง นี่ โอ้โหเป็นแบบ <laughs> วิดีโอที่ทุกคนไปติดตามดูกันได้อุ้ยมีให้ปลดล็อกหลายวิดีโอกันด้วยนะ ไปสร้างตัวต่อไปกันเถอะ เดี๋ยวเราจะต้องทดลองอาวุธใหม่ Skibidi Toilet ตัวโจรกันบ้างดีไหมโอ้โห หัวเบลเลอร์ เอาละดวงตาของเจ้าโจร อือหือ อันนี้ไม่น่าจะดี อืม อันนี้นี่แหละน่าจะดีนะ ต่อไปก็เป็นป่าครับผม โอ้โห อันไหนดี <laughs> แบบนี้ละกัน โอเค ต่อไปก็ประดับตกแต่ง อืม ขอเป็น นี่หมวกฉลามกินหัว <laughs> แล้วก็โถส้วม อุ้ยเจ้าโจรโถส้วมโคตรสกระปรกจัดไป โอ้โห Skibidi โถส้วมเหม็นชึ่ง ขอกระทืบหน่อยสิคราวนี้นี่ใช้ระเบิด ระเบิด เอาไปกิน ว้าว โอ้โหเจ็บหนัก ระเบิดอีกลูก ตุ้ม นี่โดนไป เอาต้องกระทบตัว โอ้ยอ่าโอ้โห จะตายแล้วเพื่อน ไม่ต้องยิ้มเออเรียบร้อยลงศพ คราวนี้สร้าง Cameraman ที่เท่สุดๆกันบ้าง ดูโฆษณาอันนี้หน่อยนะโอ้ใช้ได้ครับผม ดวงตานี่แทบไม่ต้องมีแล้วก็ได้ใช่ไหม งั้นไม่มี ต่อไปเป็นปากนะครับผม ปากอันนี้หน่อยสิ โอ้โห สุดยอด อืม ตกแต่งยังไงกันดี ลังนกละกันนะ นี่วางตรงนี้ครับผม อุ้ย เอาตัวแบบไหนถึงจะเท่ โอ้โหใช้ได้ครับผมโคตรเท่ อืมเต้นให้ดูหน่อย โอ้โห คนดูเพียบ เอาละเจ้าตัวใหญ่ อืม เอ อตัวโขก Cameraman กระทุ้งซ้ายขวาโป๊ะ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 เฮ้ยเอาไม้ไปกินฟาดอืมไม่แน่อุ้ยตัวยับ เฮ้ยอุ้ยช้ำทั้งตัว โดนดิโดนอืมอืมอืมนี่นี่นี่รัวๆอุ้ยไม้กระบองอุ้ยหัวโนครับผมจ้าอุ้ยหวดเฮ้ยจะตายอืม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 โคตรมันเฮ้ยเฮ้ยเออ สะใจเหลือเกินตัวสุดท้ายขอเป็น Skibidi Toilet ละกันนะนี่หน้าแบบนี้ อู้แล้วก็ดวงตาแบบไหนดีอือหืออันนี้ก็โหดเกินโอ้โห อืมจากนั้นแม่ปากอะไรดีนะนี่โอ้ยเป็นเขี้ยว <laughs> ต่อไปก็ตกแต่งหมวกตำรวจหน่อยสิโอ้โห ใบแค่เนี้ย <laughs> แม่ใส่หูฟังแล้วยังมีหมวกตำรวจอีกโถส้วมอะไรที่น่าสนใจอีกเอ่ยมีโถส้วมทองคำด้วยนะโอ้โห โคตรหรูหราโอ้โหส่วนอันนี้มีขาอือหืออันนี้ละกันนะโอ้โหโคตรมั่วผม <laughs> ตัวนี้นี่อะไรก็ไม่รู้อืมกำจัดยังไวยิงอ่าโอ้ยยิงเข้าไปอีกเออโอ้ยหน้า <laughs> หน้าแดงหมดแล้วเพื่อนเออโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แม่สนุกสนานเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋หาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อในคราวหน้านะครับสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ